ออกมาเร็วลูกออกมาเลยการได้ยินตอนนี้ไหมลูกการเดินมาเลย
ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนี่สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายพี่
ต้องจะบอกว่าโซ่ก็มาปกติอะครับ อ่าก็ผ่อนไฟแดงผ่อน ผ่อนชิปชิปมาก็ มาเป็นปกติไม่มีอะไรครับรู้ครับพอผ่อนเลยชิปชิปมานิดนึงก็ได้ยินเสียงปืนหนังปัง ครับแล้วก็ มีน้องผู้หญิงก็วิ่งมาหน้ารถว่าว่าช่วยด้วยช่วยด้วยคือถูกยิงเลยครับ นั่นเลยครับซึ่งก็ผมก็เลยแอบข้างรถซึ่งก็พอ พอแอบข้างพอได้แป๊บหนึ่ง เห็น ปังที่สองมาแล้วก็โดนน้องผู้ชายแล้วครับ ครับซึ่งตอนนี้คือคนใดก็ยังอยู่ในรถ อ๋อไม่เต็มครับไม่เต็มครับเก้าเก้าคนครับ ไปพัทลุงครับ
ออกออกตอนกี่โมงครับ
ออกตอน หกโมงสี่สิบครับออกจากบขสหว่าก็ประมาณ ห้าสิบห้าสิบประมาณนั้นนะครับเพราะว่าต้องเวรับลูกค้าที่นาชิบชิบคนด้วยครับ
อ๋อ
ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยนี่สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายพี่
ข้างล่าง
ตั้มโอเคแล้ว มีคนได้แล้วมีคนได้แล้ว
เรานี่หิวไรมาหิวข้าวไหมน้องมีคนเป็นห่วงเยอะแยะมาเลยนี่ปานนี่แม่เท้ากำลังมาอยู่น้อง ไม่บายใจได้ก็เดินออกมาคุยมาพูด มาเจรจาก็อะไรต้องการอะไรน้องก็บอกมาเลยน้อง
น้องแซนลงมาบ้านนี้นะครับ นี่แม่เท้ามาแล้ว น้องแซนไม่ต้องกลัวนะครับ ลงมาตะลูก น้องแซน แม่เท้าก็มานี่ฟัง แซนมาแม่เท้าลูก มา มาจะรู้
คน
ออกมาเร็วลูกออกมาเลยน้องแซนได้ยินตอนนี้ไหมลูกแซนเดินมาเลย นะ
อืม